ตัวเล็กจะรีวิว มือสวัสดีครับ
วันนี้อันดามันจะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
รีวิวเล่นจับโจร
เรื่องอะไรครับ
เล่นจับโจร
จับโจร แม่เหมียวซื้อของเล่นให้อีกแล้วใช่ไหมครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม
ของเก่า
อ๋ออ๋อนี่ไงที่ไปซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม ไหนพ่อขอดูกล่องหน่อยสิลูกกล่องมันเนี่ยกล่องมันเล่นอะไรได้บ้าง บอกเพื่อนๆหน่อยแล้ว เล่นอะไรได้บ้างครับ
แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ๋อ ไหนไหนไหน มีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆก่อนเร็วได้มากี่คันลูก
สอง
สองคันไหนพ่อขอดูหน่อยซิแต่ละคันทำหน้าที่อะไรบ้าง แต่คันทำอะไรบ้าง อ่ะ มาเล่นยังไงครับ เสียงเป็นยังไง พ่อขอดูหน่อย แล้วโอ้มีเสียงด้วยเหรอ อ๋อ
เติมน้ำมัน
อ๋อมีรถพยาบาลด้วยเหรอ
ไม่ใช่รถไฟ
ไหนอ่ะอ้าวไม่ใช่รถพยาบาลเหรอลูกเอ้ยรถกู้ภัยแน่ๆเลยเพราะว่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
มัน
ไหนอะ
ตำรวจ
ตำรวจเหรอใช่เหรอก็ดูเป็นรถไอ้นี่นะรถหน่วยกู้ภัยเหรอลูก
มันไม่ใช่รถมันไม่ใช่ รถพยาบาลมันคือรถตำรวจ
อ๋อโอเคอ่ะรถตำรวจก็รถตำรวจนะไหนพ่อมาดูหน่อยสิมันทำอะไรได้บ้างอ่ะไหนมันทำอะไรได้บ้างบอกเพื่อนๆก่อนแล้วเฮ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียงวีวอวีวอมารับอันดามันด้วยครับอันดามันไม่สบายใช่ไหม หรือเปล่า ไหนเล่นยังไงบ้างอ่ะ แล้วตรงนี้คืออะไรลูกนี่ลงนี่ลงจอดรถเขาเหรอ เข้ายังไงอ่ะ เก็บรถยังไงอ่ะลงจอดรถบอกเพื่อนๆก่อนเร็วไหนเก็บยังไงลูก ไหนเก็บยังไงอะครับ โอ้เก็บได้กี่คันครับสองคัน
ใช่
มีกี่ชั้นสามชั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชั้นเดียวเอาแล้วรถพ่อเก็บไว้ได้ไหม
ฮะ
รถพ่ออะรถเบนซ์อะ
ไม่ได้เพราะมันใหญ่
รถแม่เหมียวอ่ะคันสีขาวครับเก็บได้ไหม
เก็บไม่ได้
เดี๋ยวพ่อลองถอยรถแม่เหมียวขึ้นไปเลยดีกว่า
ไม่เอา
ทำไมอะลุกไม่ได้เหรอ
ใช่มันใหญ่
เฮ้ยแล้วนี่มันอะไรอ่ะอันดาซื้อมาตอนนั้นใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร Matchbox ใช่ไหมเอา Matchbox เล่นยังไงบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ทำไมต้องเอาของมาทิ้งด้วย
ไหนมีอะไรบ้าง ไหนครับ โอ้ Matchbox เท่อะ Matchbox ทำอะไรได้บ้างอุ้ยเติมน้ำมัน เอาเติมน้ำมันให้รถไอ้นี่ก่อนเลยรถตำรวจก่อน ไหนครับเติมได้ไหมลูก
ออกเลย
รถตำรวจเติมโซฮออะไรเอ่ยเหมือนรถพ่อป่ะ
เติมเครื่องเต็มถัง
โซฮออะไรลูก เต็มถังเติมอะไรโซฮอ91หรือว่าโซฮอ95
เต็มถังเต็มถัง
เต็มถังก่อนเลยไหน
ตื้อตื้อตื้อ
ไหนไหนพ่อขอดูก่อนลูกไหนเติมยังไงลูกไหนเติมสายอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อเสร็จแล้ว
ไหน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 พ่อขอชมใหม่ชมใหม่เต็มหรือยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วคันต่อไปเลยครับคันต่อไป
คันเขียว
ไหนคันเขียวคันฟืดคันเขียวก็มาเติมเลย
เรา รถยางแบน
คันเขียวเติมหรือยังครับ
ยางแบน
คันเขียวเติมอะไรครับเต็มถังไหมครับ
ยางแบน
ยางแบนเดี๋ยวไปเติมลมด้วยครับ
ตีตีตี
ยังคันสีเขียวเติมโซ95หรือว่าโซ91ดีครับอันดามัน
ไปเติมข้างหลังไปเติมข้างหลัง
ฝั่งนี้ดีกว่าใช่ไหมเดินอ้อมทางโน้นก็ได้ลูก เดินอ้อมทางไหนครับ
กินขึ้นมาวันนี้เลย
สวยจังเลยมีสถานีเติมน้ำมันด้วย ไหนไหนไหนพ่อขอดูหน่อยเติมยังไง บอกเพื่อนๆด้วยเติมยังไงลูก
ตึ๊ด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 
โอ้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไหนอะเต็มหรือยังครับ เต็มแล้ว
เอาเขียว ดูนี่นะมัน
ไหนไหนครับขอดูหน่อย เอ้ย ไหนลูก โอ้มีกี่หัวจ่ายอะเติมได้กี่คันอะเพราะเห็นมี3หัวเลยใช่ไหม มี3หัวจ่ายเลย แสดงว่าเติมได้รอบละกี่คันครับ
มันติดอะไร
ลองดูสิมันติดอะไรครับ
ไม่ใช่
แสดงว่ามี3หัวก็ต้องเติมได้กี่คันครับอันดามัน3คันถูกต้อง
สาม
กี่คันครับ3คันเติมครบหรือยังอ่ะลูก
ยังไม่ครบเหลือคันเดียว
เหลือคันไหนอีก
เหลือคันตู้
ไหนไหนรถตู้เหรอรถตู้แม่เหมียวหรือเปล่า
ไม่ใช่อะตู้ตำรวจ
เอารถตู้มาเติมก่อนแล้วเดี๋ยวมันหมดนะน้ำมันหมดไปต่อไม่ได้นะ
น้ำมันหมด
เฮ้ย เฮ้ย มีเกิดเหตุอะไรเอ่ย
ยัง
ขัดข้องเกิดเหตุอะไรลูก อุบัติเหตุหรือเปล่า หรือว่ามีผู้ก่อการร้ายตำรวจทำหน้าที่ก่อนเลย
อันนะครับเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเหรอลูก
น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว
ไหนไหนคันไหนเติมน้ำมันอ๋อนี่เหรอ
แต่เดียว
เสร็จหรือยังครับ เติมไปกี่คันแล้วครับผม
มา
กี่คันแล้วครับ เติมกี่คันแล้วครับผม โอ้โหเบรกเบรกโอ้โห มาแล้วโอ้โหเสียงหวอมาเลยดังมาเลย โอ้หน่วยกู้ภัยตามมาด้วยเลยหน่วยกู้ภัยตามมาช่วยก่อน
เรียกเข้ามา
แล้วเครื่องบินเติมน้ำมันได้เปล่าเครื่องบินอันดา
ก็บินอะไร
นั่นไงพ่อเห็นมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งไหมด้านหลังอะของเล่นลูกอะ
ไหนอะบินอะ
มีไหมลูก
ไหนอะเครื่องบินอะ
มีไหมพ่อไม่มั่นใจอะพ่อเห็นแวบๆอะลูก
ไหนอะบินอะ
ไหนเอ่ย
ไหนอะ
แสดงว่าไม่มีแสดงว่าอยู่ข้างบนแม่มไรเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาเติมเอ้ยนี่ไง
ไม่มีใบพัด
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อนแล้วใบพัดหายไปไหนอะ อันดาเล่นแล้วอันดาไม่เก็บไงเห็นไหมใบพัดหายแล้วมันบินไม่ได้นะแต่เติมน้ำมันได้ครับเติมน้ำมันก่อนไหม
ใช้รถสวนสัตว์
คันนี้เป็นรถอะไรครับผม
สวนสัตว์
รถสวนสัตว์
เข้าไม่ได้
แล้วสัตว์ไปไหนหมดแล้วพวกยีราฟอะของอันดาไปไหนหมดแล้ว ไหนมีอะไร present อีกลูก
เอาฮีโร่
โอ้โหฮีโร่
เติมน้ำมันใส่หน้าเลย
ฮีโร่ทำอะไรฮีโร่
เติมน้ำมันใส่หน้าเลย
เฮ้ยจะเติมเขาได้ไงอ่ะเขาไม่ได้ใช้น้ำมันนะเขาต้อง นะฮีโร่ต้องเติมอะไรเติมอะไรเติมพิซซ่าใช่ไหมเติมแมคโดนัลล์ดีกว่า
ใช้รถไถเลย
โอ้รถไถอ่ะเอารถไถมาเติมน้ำมันก่อน จ่ายตังค์ด้วยครับ
ไม่ใส่ทางแล้ว
โซฮอล์95เต็มถังครับผมเฮ้ยพ่อพูดผิด
ไม่
รถขุดมันต้องเติมดีเซลครับ
ดีเซล
ใช่ไม่ต้องนะต้องเติมดีเซลไม่ใช่เบนซินครับผม
เติมดีเซลไม่จ่ายตังค์แล้วครับ
อ้าวจ่ายตังค์ด้วยครับจ่ายตังค์ด้วยครับ
ไม่จ่ายตังค์แล้วครับ
ไหน
เอ้ยตำรวจมาขวางเลยเนี่ย
ไหนรถตำรวจขวางโอ้โหเกะกะมากเลยถอยก่อนถอยเก็บเข้าซองก่อนครับ
เอ้ย เนี่ย
เอาถอยสิลูกถอยอ่ะ
ฟรีเลย ฟรีเลย ฟรีเลยด้วย
เปิดที่ เก็บก่อนสองคันแล้วรถตำรวจเก็บไว้กันครับตอนนี้หมดหน้าที่ตำรวจแล้วครับ นี่นะเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โห มีเสียงด้วยอ้าวมีเสียงแล้วหน่วยกู้ภัยมาอีกแล้วใช่หรือเปล่า
เติมน้ำมันไม่จ่ายตังค์
อะไรครับ
เติมดีเซล
เติมดีเซลไหนพ่อดูก่อนคันไหนคันไหนครับ
ใช่ ฉันเอาขยะมาทิ้ง
โอ้ คันนี้ไม่ได้เติมดีเซลนะเพราะว่าก็น่าจะเติมเบนซินมากกว่ามันเป็นรถสปอร์ต
แล้วรถ
อ้าวโซฮอล์95 เต็มถังเลย
ฟาร์ม เอารถฟาร์มล่ะเติม
รถฟาร์มเติมดีเซลครับผม
ทำไมรถฟาร์มต้องเติมดีเซลล่ะ
เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลลูก
แล้วมันรถฟาร์มอะ เอาน้ำ
ไหน
มันเติมใส่หน้าเลย
อ้าวใส่หน้าเลยมีคันไหนอีกมาเติมคัน
เติมใส่หน้า
เอ้ยปลาเติมไม่ได้อันดามันปลาเติมน้ำมันได้ยังไงไม่ใช่แล้วเพราะว่าไม่ใช่แล้วไปเปลี่ยนคันมาใหม่เลย ไหนมีคันไหนอีกโอ้คันนี้สวยจังเลย คันนี้ย่ออะไรครับคิดแคท
คิดแคท
ดาได้มาจากไหนครับ ได้มาจากไหนลูกคิดแคทอ่ะ
พี่โม
พ่อขอชมหน่อยสิไหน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 ถือให้พ่อดูหน่อยถือให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ สวยนะตอนได้มาใหม่ตอนนี้พังหมดแล้วเพราะดาไม่ระวังเห็นไหมเนี่ย
ใครสวยอันนี้ของใครหรอ
ไหนลูก
เนี่ยของใคร
นี่ของอันดามันไง
นี่ของพี่โมล่ะ
ของพี่โมของพี่โมก็มีเหมือนกันคนละคันหรือเปล่าเพราะว่าพ่อเห็นมันมีหลายคันเลย
ของคันทำไม มันเอาคัน มาเติมน้ำมันด้วย มาเติมน้ำมันด้วยนี่มันเติม้
โอ เติมได้อีก2คันครับเร็วๆครับน้ำมันจะหมดแล้วครับ เติมคันไหนต่อครับ โอ้เยอะมากอ่ะไหนก่อนเติมชี้พ่อดูก่อน
เอารถปลาฉลามก่อน
อ่ะก่อนจะเติมชี้ ยกให้พ่อดูก่อนครับคันไหนคันแรกครับรถปลาฉลามอ่ะ
รถปลาฉลามรถปลาฉลาม เติมน้ำมันสี
ไหน
รถ เติมน้ำมันสีหน้าเลย
โอ้รถปลาฉลามอ่ะ คันนี้เติมเท่าไหร่ครับเต็มถังไหมครับ
ห้าห้า
เติมอะไรครับตัว95
ก็
ตัว95เต็มถังครับผม
เติมถังรถดับเพลิง
คันต่อไป
เติมน้ำมันตรงดี
คันนี้ต้องเติมดีเซลนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถอะไรลูก
ตุ๊บ รถดับเพลิง
รถดับเพลิงเพราะว่าต้องน่าจะเติมดีเซลนะเพราะว่าเนี่ย
ตุ๊บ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 เสร็จแล้ว
ไหน เสร็จแล้วเอาคันต่อไปโอ้โห
รถแข่ง
คันนี้ซุปเปอร์คาร์
รถแข่ง
เอาไปแข่งแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่
เคยแข่งชนะไหมครับ
ชนะ
ที่ไหนครับไปแข่งที่ไหน
ที่สนาม
สนามอ่ะโอเคอ่ะคันต่อไปเป็นอะไรอีก
รถตำรวจ
ไหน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 ขอดูหน่อยขอ
รถตำรวจ ตุ๊บ
พ่อดูหน่อย
ตุ๊บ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 
โอ้โห คันนี้เติมเต็มถังไหมครับหรือว่าแค่1,000ครับ
ทันครับ
1,000 บาทจ่ายตังค์ด้วยครับผมจ่ายตังค์ด้วย
เอาวันนี้
อันดามันจะต้องจ่ายตังค์ให้กับปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าว เติมน้ำมันก็ต้องจ่ายตังค์สิ
ทำไมต้องจ่ายตังค์
ไม่ได้เติมฟรีไง ใช่ไหม
ทำไมวะ
ไม่ได้เติมฟรีไงเขาเจ้าของปั๊มก็ซื้ออะไรมาครับซื้อน้ำมันมาไง
ปั๊มน้ำมันฟรีครับ
เฮ้ยฟรีที่ไหนอ่ะพ่อไม่เบียร์พ่อไปกับแม่เหมียวพาอันดาไปพ่อเติมฟรีเปล่า
ฟรี
เหรอพ่อจ่ายตังไงพ่อรูดการ์ดไปก่อน พ่อจ่ายด้วยบัตรเครดิตไง
ตู้ สุดบาท
เสร็จแล้วเดี๋ยวอันดามันจะต้องจ่ายกี่คันเนี่ยโอ้โห เยอะเลยพ่อขอดูตังก่อนซิตังอยู่ไหน
ไม่ถึง
ตังที่นาซื้อมาจากโรงเรียนอยู่ไหนแล้วลูก
ไม่รู้
อยู่บนตู้เขียวไหมตังอ่ะตังกระดาษไงเอามาจ่ายด้วยครับอยู่ไหนแล้วไปหยิบมาเลยนั่นไง
ตัง ไหนอ่ะ
เพราะว่าน่าจะอยู่บนตู้เขียวนะตู้เขียวอยู่ตรงไหนครับนี่ไงตรงเนี้ยลองไปดูซิเดินทางไหนลูกเดินทางไหนโอ้โหข้ามเลยไหนโอ้โห ขอตังค์ด้วยครับ เจอไหมลูกเจอไหม ด้านบนอ่ะเพราะว่ามีนะ อ้าวอันดามันได้ตังค์ยังครับผม ไหน เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ทั้งหมดกี่คันครับเติมไปแล้วกี่คัน
นี่ครับนี่ครับ 500 บาทครับ
500 บาท จ่ายเจ้าของปั๊มก่อน
นี่ครับ
เอามาให้พ่อก่อนเดี๋ยวพ่อ
เอาตังทิ้งเลยเอาตังทิ้งเลย
เดี๋ยวพ่อไปจ่ายให้ครับ อ้าวแล้วทำไมคันนั้นเติมจนรถคว่ำเลยเหรอลูก นี่ไงคว่ำไปคันนึงอะเติมแบบไหนเนี่ยเก็บก่อน คันไหนคว่ำแล้วลูกเก็บก่อนเลย
นี่ครับ
คันที่สองโอเค
มีคนต่อย
อ้าว จ่ายตังค์ครบหรือยังครับ โอเคครบหมดแล้วครับผม
ยังรถยังไม่เติมยังไม่ได้เติมทั้ง
ครบหมดแล้วครับ โอเค ถ้างั้นไปได้เลยครับถ้างั้นอันดามันขอจบคลิปก่อนครับเดี๋ยวเพียงเท่านี้ครับ
ยังไม่จบเลย
เอายังไม่จบเหรอลูก เอายังไม่จบเหรอครับ
นี่ครับเงิน
โอเค
เติมน้ำมัน
ครบเรียบร้อยแล้วถ้างั้นปั๊มขอปิดแล้วครับบ๊ายบาย
ยังไม่ปิดเล ยปั๊มยังไม่ปิดเลย
อ้าวนี่ไงปั๊มได้ตังค์ครบหมดแล้วปั๊มไปแล้ว
ยังไม่มันยังไม่ครบเลย
ไหนอ่ะนี่ไงว่าโอ้โหตังค์เพียบเลยเนี่ยเห็นไหมตังค์เป็นปึกเลย
เอาไปทั้งหมดเลยครับ
วางไว้ครับอ้าว ขับรถออกจากปั๊มได้เลยครับจ่ายตังค์ครบหมดแล้ว บ๊ายบาย โอ้โหนี่ตังค์ที่อันดาจ่ายเจ้าของปั๊มใช่ไหมโอ้โหอันดาไปได้มาจากไหนอะลูกนี่ตังค่าน้ำมันใช่ไหมโอ้โหเยอะไม่กี่ใบอะครับ แสดงว่าอันดา จ่ายคันละ1ใบใช่ไหมคันละ1ใบ โอ้โหนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมีรถ
5 6
โอ้โหครบเลยไหน bye bye เร็วลูก bye bye จบคลิปแล้วครับ
บายบาย
ไหนมาทางนี้สิลูกไหน bye bye เจอกันคลิปหน้าใช่ไหมครับใช่ครับผม
บาย บาย เอาละ
โอเคนั้นอันดาไปเล่นต่อนะ โอเคครับ bye bye ครับ
เอ็นตา